วันนี้เรามาดูวิธีการ ขึ้นมุงหลังคาลอนสเปน หลังคาปิงปอง นี่คือศาลาคุมพระ สังฆจายองค์ใหญ่ของวัดสังฆจายเถร ตำบลสวนแตง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ความสูง สิบห้า เมตรนะครับ เป็นหลังคากันความร้อน หลังคาปิงปองของหจก.ปิงปองวัสดุก่อสร้าง โรงงานอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ช่างบอกว่า ขึ้นถึงจะยากหน่อยแต่ก็สบาย วันนี้ เรามาดูการมุงหลังคาปิงปอง ของวัดสังฆจายเถร ตำบลสวนแตงอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหลังคาลอนสเปน ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นประกอบ สูงสิบกว่าเมตร นี่คือบริเวณของวัดสังฆจายเถร ความสูงชันของศาลาหลังนี้ ประมาณ สิบห้า เมตร ต้องใช้ช่างฝีมือ พอสมควร เพราะว่ามันสูง มุงค่อนข้างยาก นี่คือหลังคาปิงปอง กันร้อน ศาลาคุมพระสังฆจายองค์ใหญ่ ของวัดสังฆจายเถร ตำบลสวนแตงอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ใช้บริการหลังคาลอนสเปน ของหจก.ปิงปอง วัสดุก่อสร้างของอำเภอสีคิ้ว วันนี้เรา มาดูการมุงหลังคา ลอนสเปน หลังคาปิงปอง มีฉนวนความขันร้อน ของวัดสังฆจายเถร อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เดี๋ยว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 
การขึ้นค่อนข้างยาก เพราะความสูงถึง สิบห้า เมตร ต้องใช้ช่าง ฝีมือพอสมควร เราคนไทยมันลุ้นอยู่ วันนี้เรามาดูกัน ขึ้นมุงหลังคา ของลอนสเปน หลังคาของพระใหญ่ วัดสังฆจายเถร ตำบลสวนแตง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งไปทำหลังคาคุณพระ สังฆจายองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นเนื้อโลหะ จะเป็นต้องหาวัสดุ ที่กันร้อน จึงได้ไปพบ หลังคาลอนสเปน ของหอจกปิงปอง วัสดุก่อสร้างอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา หลังคาสเปน ความสูง สิบห้า เมตร ของหลังคา โคนหลังคาใหญ่ ต้องใช้ช่างฝีมือพอสมควร ถึงแม้จะขึ้นลำบาก แต่ช่างก็บอกว่า ประกอบ เข้าหากันง่ายมาก นี่คือผลงาน ของหลังคาปิงปอง ซึ่งเป็นลอนสเปน หนึ่งเดียว ในประเทศ ที่จดสิทธิบัตร ไว้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย วัดสังฆจายเถร ตั้งอยู่ตำบลสวนแตง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มีเวลาหาโอกาส เชิญมาเที่ยว ชมนะครับ
แกดูในโรงเรียนได้ ไม่ได้นี่เขาห้ามพักไม่ให้โกหกนี่ ผิดศีล ใครบอก ใครบอกให้ใช้ โยม ไม่รู้ว่าแต่คนไทยเป็นคนบอกมาให้ ใคร โยมจ้า เกี่ยวกับเราก็เขาไม่รู้ว่าเราได้เท่าไหร่จะตอนไหนเมื่อไหร่ อะไรนอกจาก อะไรเงี้ย นอกจาก กลัว กลัวป่ะ กลัวป่ะ เมียเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปชวน เออไปงานไหนงานไหนได้เท่าไหร่เขาไม่รู้หรอกนอกจากเราไปให้เข้าเราจะใช้จะได้ ตรงจริงๆเลย เออตรงจริงเปี้ยเลย